การใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนั้นเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาภาคการเกษตรของไทยที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งเสริมให้เกษตรกรนำมาใช้อย่างเช่นคุณบรรพตมามากเกษตรกรในจังหวัดเพชรบุรีที่ได้รับการสนับสนุนในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยประเมินสภาพพื้นที่ปัจจัยการผลิตและการเก็บข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องส่งผลให้การทำการเกษตรประสบความสำเร็จและผลผลิตนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
เทคโนโลยีตรงนี้ที่ที่ไร่มะขามใช้เป็นหลักก็คือการใช้แอปพลิเคชัน All Right One นะครับ All Right One คือแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นมาจากความต้องการของชุมชน คือต้องการรู้ว่าดินชุดนี้เป็นดินชุดอะไร แล้วใส่ปุ๋ยอย่างไรในแล้วก็เหมาะสำหรับพันธุ์ข้าวประเภทไหน เนาะซึ่งแต่เดิมเราต้องขุดดินไปตรวจกว่าจะได้ผลกลับมาก็ใช้เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จสามเดือนถึงสี่เดือน แต่วันนี้เราสามารถถือโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนทั้ง Android ทั้ง iOS ลงไปในพื้นที่แล้วก็กด เมื่อกดปุ๊บเขาจะบอกได้เลยว่าตำแหน่งที่เรายืนอยู่เป็นดินชุดอะไร นะครับ แล้วก็ควรใส่ปุ๋ย ให้เหมาะสมกับข้าวด้วยด้วยสูตรอะไร ครั้งที่หนึ่ง สูตรอะไร ตรงนี้ต้องเป็นแม่ปุ๋ยที่เราไปผสมเอง นะครับ โดยไม่ต้องแบกปุ๋ยกระสอบใหญ่ๆไป บางครั้งปุ๋ยหนึ่งไร่อะใส่แค่สามกิโลสี่กิโลนี่แหละนี่คือคือแอปพลิเคชันออนไลน์ แล้วก็ยังยังมีถึง เรื่องน้ำการใช้น้ำน้ำว่าน้ำควรใส่ปริมาณเท่าไหร่ ปล่อยน้ำแห้งตอนไหน เพื่อให้ได้ผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพสูงสุด นี่คือแอปพลิเคชัน ออนไลน์เบื้องต้น ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ตัวเก็บข้อมูลจากแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บข้อมูลทั้งหมด ซึ่ง จะมีตัวเป็นซิมการ์ดอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งจะประมวล ข้อมูลจากอันนี้เป็นตัว วัดความชื้นนะครับ วัดความชื้นหรือวัดระดับน้ำนะครับ ซึ่งจะปักลงไปในน้ำประมาณสามในแปลงนาประมาณสามสิบเซนนะครับสามสิบเซนก็จะมีระดับเพื่อจะบอกว่าควรจะ ลดน้ำระดับไหนนะครับ น้ำในแปลงนาเอ้ยน้ำใต้ดินจะอยู่ระดับไหนนะครับ ข้อมูลอันเนี้ยจะส่งผลถึงการทำเรื่องเปียกสลับแห้ง และก็ทำให้ข้อมูลของข้าวให้มีคุณภาพของผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ยังมีนอกจากนี้นะครับในตัวนี้ยังมีตัวระบบที่ส่งไป สำหรับรับข้อมูลของสภาพอากาศ ที่จะกำหนดได้ว่าเออฝนจะตกเมื่อไหร่ นะครับ สามารถคำนวณได้ว่าฝนจะตกภายในอีกสองวันสามวันเนี้ยซึ่งตัวเนี้ย จะเป็นตัวเก็บข้อมูลใช้ร่วมกับอีกตัวหนึ่งคือตัว ตัวนี้ครับก็คือตัวตัวดูความชื้นในดินความชื้นสัมผัสไอ้ความชื้นสัมผัสในดินนะสามารถ จะระบุถึงความเข้มข้นของสารอาหารที่มีอยู่ในดินนะครับที่บอกว่าเวลาเปียกหรือเวลาแห้งเนี่ยเวลาแห้งเนี่ย ความชื้นยังอยู่เท่าไหร่ซึ่งจะส่งผลว่าซึ่งอนาคตตัวเนี้ยเขาจะส่งผลไปถึงโซลินอยด์ที่จะปักไว้ทางเข้าจะมีโซลินอยด์สองตัวคือโซลินอยด์ น้ำเข้ากับโซลินอยด์น้ำออก นะครับเมื่อเราปล่อยน้ำสิบห้าเซนวันหนึ่งถ้าหากว่าน้ำหายไปเหลือระดับสิบเซนเขาก็จะเปิดเปิดวาล์วตัวนั้นเพื่อปล่อยให้น้ำเข้านะครับอีกส่วนหนึ่งคือตัวเนี้ยสามารถใช้กับระบบให้น้ำอัตโนมัติซึ่งเป็นระบบเซ็นเซอร์ซึ่งใช้ร่วมกันอันนี้จะอยู่ที่แปลงของสปก.แปลงต้นแบบจะสั่งเลยว่าให้ปั๊มปล่อยน้ำกับปล่อยปุ๋ยมาพร้อมกัน นะครับแล้วตัวเนี้ยยังสามารถระบุได้เลยว่าที่ตรงเนี้ยใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันที่ตรงเนี้ยเป็นดินชุดอะไรเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันออนไลน์กดปุ๊บไปเขาจะสามารถขึ้นได้เลยว่าดินชุดนี้เป็นดินชุดอะไรควรใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งวันที่เท่าไหร่แล้วปุ๋ยที่ใส่คือสูตรอะไร ครั้งที่สองเป็นปุ๋ยสูตรอะไร นะครับตรงนี้จะเป็นการใช้งานร่วมกันและข้อมูลตรงนี้จะถูกบันทึก นะครับข้อมูลซึ่งส่งข้อมูลตรงนี้ไปที่มหาลัยศิลปากรเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ว่าเอ้ยงวดนี้แปลงนายกได้ผลผลิตประมาณนี้แปลงนายขอได้ผลผลิตนี้แปลงนายคอได้ผลผลิตนี้เมื่อสิ้นฤดูกาลก็จะมาประมวลและก็หาหาแปลงที่ให้ผลผลิตดีที่สุดต้นทุนที่น้อยที่สุดแล้วก็เอาตัวนั้นเป็นตุ๊กตาในปีต่อไปนะครับเป็นเป็นต้นไว้ไอ้ต้องใส่อย่างนี้นะใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านไปแต่ละปีละปีข้อมูลจะจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็จะหาสิ่งที่ดีที่สุดที่ใช้คำว่าแม่นยำ นะครับแม่นยำสูงแล้วตรงนี้ยังยังส่งผลไปถึงใช้ร่วมกับไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับอะไรได้อีกนะครับซึ่งเทคโนโลยีตรงนั้นจะเป็นระบบให้น้ำอัจฉริยะใช้ประกอบร่วม นะครับวันนี้เราทำเริ่มต้นที่แปลงไร่มะขามเป็นโมเดลนะครับปีหกห้า หกห้าก็จะกระจายไปแปลงใกล้เคียงนะครับแล้วก็หกหก หกเจ็ด หกแปดนะครับเราจะครอบคลุมพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีทั้งหมดเพราะฉะนั้นผลผลิตตรงนี้ที่ได้มาต้องมีคุณภาพแล้วก็ต้นทุนจะต้องต่ำ นะครับเราจะไม่ต้องแบกดินไปใส่เพราะวันนี้เกษตรกรที่ใส่อยู่ทุกวันนี้แบกฟิลเลอร์ที่เรียกว่าเอาดินไปไปสมไปผสมเพื่อให้น้ำหนักมันได้แต่วันนี้เราใส่แม่ปุ๋ย นะครับใส่แม่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ไร่หนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า กิโลแค่นั้นแหละนี่คือสิ่งที่ดีของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งคือข้อมูล ข้อมูลที่เกษตรกรสามารถกดสมาร์ทโฟนทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้เมื่อไปยืนในแปลงนาปุ๊บกดได้เลย นะครับแล้วรู้ว่าดินเราเป็นอะไรซึ่งไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอดินไปตรวจไปอะไรซึ่งตรงนั้นยังมีทีมงานของนักศึกษาแล้วก็ทีมงานของ เกษตรกรในพื้นที่ช่วยกันร่วมกันเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เทคโนโลยีการเกษตรเป็นตัวช่วยให้เกษตรกร วิเคราะห์ข้อมูลของโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรสามารถเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง ทั้งปริมาณปุ๋ยที่ใช้ จำนวนครั้งที่ใส่ ปริมาณน้ำที่เหมาะสม ทำให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพดี ตรงกับความต้องการของตลาด ตลอดจนเกษตรกรสามารถประเมินต้นทุนในการผลิตและการใช้ทรัพยากรทางการเกษตรได้อย่างคุ้มค่าอีกด้วย